งามมาก ฮะ ตามแม่มาเหรอลูก เอ๊ะ อืม เห็ดนี้ออกเยอะเลยนี่ อ๋อ นี่กำลังออกแต่มัน เน่าแล้ว เน่าแล้ว อือ เห็ดมันปูเยอะเลย นี่ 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 ไปนู่น ไปนู่น นู่น มีแต่เห็ดมันปู เห็ดมันปูเยอะมากเลย เบลล่านั่ง นั่งรอ นั่งเฝ้าเห็ดมันปูให้ โอ้ เยอะมากเลย อืม อืม ไอ้นี่ นี่ เห็ดมันปูทั้งนั้นเลย โอ้โห นี่ นี่มีแต่เห็ดมันปูเลย นี่ ขึ้นแล้วขึ้นอีกนะคะ โอ้โห มันจะขึ้นอะไร ได้มากมายขนาดนี้ เยอะมาก งามเลย โอ้ โอ้โห สวยงามมาก เยอะมาก นี่ โอ้ ไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมา เก็บแล้วเก็บอีก มันเยอะ เบลล่าเห็นเห็ดอีกแล้ว โอ้ อยู่ไกลอยู่หรอก นี่ โอ้ย อืมงามๆเลย โอ้ย ตรงนี้มันขึ้นบ่อยจังเลย งามมาก งาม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 นะลูก งามมาก โอ้ยเน่า นอนนอน อืมงาม โอ้ โอ้ย มันฝอ แต่ก็ยังเอาได้อยู่นะ อืม มันฝอแต่พอเอาได้อยู่ อืม งามอยู่ อืม นี่ เห็ดหัวส้ม เอาได้อยู่นะ เอาได้อยู่ เห็นอีกแล้ว โอ้ย โอ้ไม่ได้เอาขากล่องมา อืม แต่เราไม่เอาเห็ดผึ่ง เออเราไม่เอาเห็ดอันนี้เด้อจ้ะ อันนี้ เอาไม่ได้ละ เอาแต่อันนี้จ้ะ โอ้โห สวยสวยสวย สวยมาก ดูว่านี่ก็ยังมีอยู่แต่ไม่งามไม่เอา เอาแต่อันนี้ก็พอ ขึ้นเต็มเลย เห็ดเห็ดมันปูขึ้นเต็มเลยนะคะ อ่ะเบลล่า เบลล่าวิ่งเล่น งาม เหมือนอะไรเอ่ย โอ้ยเกือบหนาว มันถูกน้ำฝน โอ้ยงาม นี่เยอะนะ โอ้โห อืม งามงามงาม อุ้ยหนุนอีกหนุนอีก งามอยู่ งามอยู่ โอ้จริงๆแล้วนี่ก็ใช่แต่ว่า มันเน่าแล้วเนาะ ป้าดอันนี้ขาใหญ่แท้ โอ้ย โอ้ยโดนเจาะ แต่งามอยู่ อืม อันนี้ไม่เอานะ จะเอาแต่อันนี้ งามๆเลย ขึ้นเยอะเลย โอ้ เอาได้ไหมเนาะ โอ้โห ขาใหญ่ๆเลย อืม ได้ งามๆเลย โอ้โหต้องดูดีๆนะ โหงามมากเลย เออ งามงาม นี่คือเห็ดหัวส้ม งามมาก ป่านี้เห็ดหัวส้มเยอะนะ งาม อืม อืม เห็ดตัวนี้ งาม อืม เยอะมากเลยนะเห็ดหัวส้มเนี่ย อืม โอเค อืม ได้อยู่